สวัสดีครับผมนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ
ขอเสียงดังกว่านี้หน่อย
ก่อนที่จะขึ้นไปกกอกนะฮะก็แวะที่เต่างอยนะครับ ว่าจะ ซื้อน้ำขึ้นไป ร้านพี่นัทพี่เพชรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไปทำคอนเทนต์บ่อย แล้วก็
แขกแกก็เยอะด้วย
มีแขกเยอะด้วยนะฮะเราก็เป็นช่องเล็กๆเรานะก็ ไม่รู้จะซื้ออะไรไปให้พี่นัทดี ก็เลยซื้อน้ำไปดีกว่าเพราะทุกคนต้องกินน้ำนะฮะเดี๋ยวมาถามดูร้านนี้ว่ามีน้ำขวดเล็กหรือเปล่านะ
อืม
แล้วก็จะซื้อเล็กๆน้อยๆติดมือขึ้นไปเนาะเอาแบบว่าตามกำลังแล้วก็ ทุกคนก็จะได้ ร้อนๆอย่างนี้อากาศร้อนแบบนี้กินน้ำเยอะด้วยนะครับขวดนี้เต็มเลยนะฮะซื้อไปเท่าไหร่ก็ไม่พอนะรอบก่อนก็หมดไป500เลยนะที่พี่นัทฝากซื้อนะ
อ่า อืม ใช่
ขนาดนั้นยังไม่พอนะครับ
เราก็อาจจะไม่ได้มีเงินทองช่วยหรืออะไรแต่ว่าเราก็ให้เป็นแบบ สิ่งของเนาะที่เราพอจะช่วยได้แล้วก็ support กันไปแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านก่อนนะฮะ
โอเค
มีน้ำขวดเล็กไหมครับจ๊ะ
อ๋อนี่แหละนี่แหละแกชอบอันนั้นมันนี่แหละ
เออ เอากี่แพ็คแพ็คละ45
เป็นไงบ้างคะแอดเมื่อคืนนี้ฝันดีไหมคะ
จำไม่ได้ครับ
อาจำไม่ได้
ไม่รู้ฝันเรื่องอะไรนะ
อ๋อจริงเหรอคะ
ครับ
เดี๋ยวคืนนี้ฝันใหม่แล้วกัน
ครับผม
เพราะว่าใกล้วันแล้ว
ใกล้วันแล้วนะครับ
มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะคะ
ใช่
อ่าฮะ
มาลุ้นรางวัลใหญ่กัน ซื้อติดไม้ติดมือไว้นะ แอนนุกี้ฝันอะไรนะครับหลับปุ๋ยเลยนะฮะ
โอ้หลับปุ๋ยเลยนะคะเมื่อคืนนี้ แต่ก็นอนดึกอยู่นะเมื่อคืนนี้ก็แบบโอ้ตามเรื่องราวต่างๆมากมาย
ช่วงนี้แอนนุกี้นอนแต่หัวค่ำครับ นอนเร็วกว่าปกติครับ
หนูผิดปกติใช่ไหม
ผิดปกติครับ แสดงว่า เริ่มผิดปกติแล้ว แต่ก่อนนี้เลยเที่ยงคืนยังไม่นอนนะครับ เดี๋ยวนี้นะ5 ทุ่มนี่ก็ เริ่ม
หลับก่อนอดิศร
เริ่มหลับแล้ว
ปกติหนูไม่เคยนอนก่อนพี่อดิศรนะคะมีแต่นอนแบบทีหลังตลอดทุกวัน มีมาช่วงอาทิตย์นี้แหละค่ะก็คือ หลับก่อนนะคะไม่รอหลับก่อนไม่รอแล้วนะ
อดิศรนี่จะรู้เวลา ง่วงไม่ง่วงก็ต้องนอนนะครับเพราะว่าเวลาตื่นเรารู้อยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่าก่อนเที่ยงคืนเราต้องนอน จะง่วงไม่ง่วงก็ต้องนอนนะครับ เพราะว่าตี 5ก็ต้องตื่นแล้ว
ค่ะ
มีเวลาจำกัดมีเวลาได้นอนแค่4 ชั่วโมง ได้นอนจริงไม่ถึงก็มีเพราะว่าบางที กลางดึกก็ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็มีตี 4ตี 5บางทีลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็มี
อืม
นอนจริงไม่ถึง
ค่ะ
ฉะนั้น การพักผ่อนนอนหลับ เราต้องวางแผนการนอนการหลับการนอนเราดีๆ เพราะว่ามันมีผลกับงาน
ตอน ค่ะ
คนที่นอนน้อย จะเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียว หงุดหงิดง่าย
และตอนนี้นะคะนี่ก็เป็นเส้นทางที่แอดทั้งสองนะคะต้องเดินทาง มาทำงานที่กกอก แทบทุกวันก็คือเราต้องผ่านภูนะคะภูลูกนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่เป็นภูฝั่งของสกลนครนะคะแล้วก็ปีนขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะคะ ก่อน จะข้ามฝั่งไปเป็นมุกดาหารหรือกกอกก็ต้องทุกคนที่จะเดินทางมาเต่างอยหรือว่าจะผ่านตัวเมืองสกลนครนะคะก็ต้องผ่านภูเล็กๆภูนี้นะคะ จะสังเกตว่าถ้าใครไลฟ์สดนี่คือจะหลุดช่วงนี้แหละค่ะช่วงที่ขึ้นภู หูแอดก็กำลังอื้อนะคะตอนนี้ ไว้เจอกันนะคะที่ร้านพี่นัทละกันนะเดี๋ยวเราจะ ไปม่วนซื่นม่วนแซวกัน ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดทั้งสองด้วยนะคะ
<laughs>
ล้างแค่ ล้างแค่
อัดคลิปไว้ยัง พี่เพชรสวัสดีครับ มีรางวัลและน้ำใจมาให้ครับ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณพี่อดิศรครับ
ครับผม น้องๆน้องๆก็ไม่มีอะไรให้นะเอาน้ำมาให้แล้วกันนะครับ ครับ
ขอให้รวยๆเด้อ
สวัสดีครับ <laughs>
ก็ซื้อน้ำมาให้พี่ๆเขานะคะ เพราะว่าก็มีหลายคนเนาะ
เครื่อง
ก็จะ
นี่เครื่อง handmade จ้ะ
คนละเล็กคนละน้อยนะคะ ช่วยกันหนุนกันนะคะ พวกเราก็จะมีแต่รอยยิ้มแล้วก็มีความสุข
เราเอาน้ำมาให้นะฮะเป็นน้ำใจของเรานะฮะ
คนอื่นอาจจะไม่เห็นแต่ว่าพวกเรา
เอาซอกไหนหันได้
ให้ด้วยความ
คุณเรนูสวัสดีค่ะน้องอดิศร
ตั้งใจนะคะให้ด้วยความยินดี เราอยากเห็นทุกคนยิ้มได้
คุณชัญพันธ์กดให้แล้วคุณนิชาหัวใจมานะครับ
อยากเห็นทุกคนมีความสุข ช่วยกันนะคะ เราจะจับมือข้ามผ่านทุกอุปสรรคไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่หรือใครก็ตาม ที่สำคัญพี่ FC นะคะ แอดเองก็ต้องขอบคุณนะคะที่คอยอยู่เคียงข้างคอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ
ไม่ว่าจะ
วันนี้คึกคืนคึกคักมากเลยนะฮะกับ
เจอเรื่องราวร้ายๆหรือว่าเจอเรื่องราวที่
การแข่งขันทำอาหารนะฮะ
สมบุกสมบันหรือแม้กระทั่ง
พี่โนนาสวัสดีครับ
พร้อมหรือยังฝนจะตกแล้ว
จะเป็นเรื่องราวที่ดีหรือไม่ดี
ฮะ สวัสดีครับ
พี่นกสวัสดีค่ะ
ไอ้
โอ้อันนี้พี่ทำเป็นอยู่
สวัสดี
พกกระสากล่ะ
ต้นหอมนะครับ
ท่านต้องวิ่งไปเองในครัวครัวเปิดของเรา เราต้องไปเลือกอุปกรณ์ของเจ้าเอง
โอ
ว่าเจ้าต้องการอหย่างเนี้ย
้ ให้ดูเบื้องหลังนะคะ พอดีว่านุกมาถึงก็เห็นพี่ๆเขากำลังจะแข่งกันทำอาหารนะคะ ซึ่งก็มีวัตถุดิบต่างๆมากมาย ซึ่งนุกเองมาถึงก็งงๆเหมือนกันว่ากำลังจะทำอะไรกันนะคะ <laughs>
มาดูโฆษกเรา เริ่มงานนะครับมีกรรมการกี่คนครับพี่
พี่หนูนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็พี่เพชรแล้วก็พ่อบ่าวหอม
โอเค
อ่ะแบ่งทีมกันแล้วนะคะตอนนี้
แล้วก็พี่นก กรรมการสี่ท่านสำหรับการตัดสินในวันนี้ อันนี้พิธีกร
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะสำหรับนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรก
ฮะ
พี่ชัยพี่เพชร
นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับอดิศรแฟมิลี่และยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะที่ช่วยกันทำคอนเทนต์อยู่
นะฮะ
มาเร็วเข้ามา
นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
เร็ว